สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สักครู่นะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ พี่คะค่ะถามอะไรคะ
จะถามว่าตอนนี้
ถามมาได้เลยค่ะ
มีดอกภูลมีดอกอะไรให้ดูหรือยังครับตอนนี้
มีค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะพี่มาได้เลยค่ะช่วงนี้นะคะในเดือนนี้ค่ะ
ช่วงนี้กำลังบานหรือว่าเริ่มโรยหรือยังครับหรือว่าเพิ่งจะเริ่ม
ค่ะ พี่ยังไม่โรยค่ะในเดือนนี้เลยค่ะ
มีกี่ไร่ครับตอนนี้
กำลังสวยมากค่ะค่ะกำลังสวยค่ะ
ครับ
ดูได้ทั้งเขาเลยค่ะกำลังสวยนะคะมาได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวของต้นนางพญานะคะให้ดูภายในเพจ Facebook อุทยานนะคะเพราะว่าตรงภาคสนามจริงๆตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะค่ะหลายพันคนนะคะ
ชื่อ อ๋ อชื่อเพจว่าไงครับชื่อเพจ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะเข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จุดบริการนักท่องเที่ยวครับลงมาซื้อตั๋วก่อน ก็ ครับสองคนครับ
สองคน
สองคน
110 บาทครับผม
10 บาทครับ
110 บาท
อ๋อรวมค่ารถแล้ว
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับโอเคครับ
อันนี้ค่ารถ
นี่ ทางขึ้นภูลมโลตอนนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างจะเยอะอยู่ นี่เรา ต้องทิ้งช่วงระยะห่างๆ ขึ้นเกียร์3สบายๆครับ เครื่อง 1,900ครับขึ้นเกียร์3สบายๆอยู่ ก็จะมีทั้งมาทั้งไปครับไอ้ที่เขาไปเที่ยวมา เขากลับกันเรากำลังไปครับ เพราะข้างบนจะมีจุดกางเต็นท์กับมีที่พักให้เช่าเหมือนกันนะครับ มีที่พักแต่ไม่แน่ใจว่าที่พักนั้นจะมีว่างหรือเปล่า คืนนี้อาจจะมีที่พัก ว่างก็เช่า ถ้าไม่มีเราก็กางเต็นท์เอา เพราะว่าเตรียมเต็นท์มาไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ บนอุทยานอีกทีหนึ่งก่อน เรายังขึ้นด้วยเกียร์3อยู่ครับสบายๆครับ ไม่ถึงกับชันมากนะครับ ก็จะมีชันเป็นบางจุดที่เราต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์2นี่ครับก็ยัง เกียร์3ก็ยังได้สบายๆอยู่
ขึ้นเกียร์ห้าได้ไหม
เกียร์5ขึ้นไม่ได้เกียร์5สำหรับทางเรียบ ทางตรงทางเรียบ เกียร์5ต้องใช้เกียร์สำหรับวิ่งความเร็ว นี่เราก็มาเป็นเกียร์4ครับ เกียร์4ก็จะอืดนิดนึง ครับ แล้วก็ต้องมาเกียร์3คืนครับ ดูเหมือนไม่ชัน แต่ว่ารถที่มันไต่ระยะ สูงยาวๆทำให้ มันจะเริ่มช้าไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งที่เกียร์3เหมือนเดิมได้สบายๆ นี้เปลี่ยนเป็นเกียร์2แล้วกันครับ เพราะช่วง ไต่ตรงนี้มันต้องชะลอ เพราะเราขับเร็วไม่ได้ครับ ชะลอก็ต้องใช้เกียร์2ขึ้นเอา ไปนิ่มๆเลย เลี้ยวซ้ายไปนี้ก็จะไปจุดกลางเต็นท์นะครับ ด้านขวานี้จะเป็นโรงอาหาร ร้านอาหารที่ นักท่องเที่ยวมาแวะทานกัน ยังไม่รู้ว่าจะได้กางหรือเปล่าครับแล้วมีที่พักว่างไหมครับ
ที่พักหน้า พี่รบกวนพี่ไปติดต่ออะข้างหน้าเลยครับ
อ๋อ
เต็นท์ตึกอาคาร
แล้วถ้าเราจะกางเต็นท์เราต้องติดต่อที่ไหนก่อนหรือเปล่า
ที่ ติดกางเต็นท์ติดต่อที่นี่แหละครับ
อ๋อ ครับ
ถ้า อย่างนั้นพี่ <coughs> วนลงไปดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าสนใจยังไงก็มาข้างหน้าก่อน
ครับ ครับถ้าจะกางมาติดต่อตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ครับ
แต่ถ้าจะติดต่อที่พักข้างบน
ครับ
ครับเดี๋ยววนไปดูก่อนนะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ทางเป็นวันเวนะครับให้ชิดซ้ายลงไปก่อนนะครับ
แล้ว ครับแล้ว ถ้ากางเต็นท์นี่ต้องมาเอาเต็นท์มาเองนี่ต้องเสียค่าที่ยังไง
เสียค่าบริการชำระค่ากางเต็นท์ท่านละ30 บาทครับ
ครับ มาแล้ว ครับนี่คือ ลานกางเต็นท์นะครับของอุทยาน จุดที่ทางอุทยานจัดไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่จะมาพัก จะมีเต็นท์ไว้บริการนะครับ มีตั้งแต่ราคา 200 ขึ้นไปนะครับ มีหลายราคา ครับหรือท่านจะเอาเต็นท์มาเองก็ได้ครับ ก็เลือกกางได้ตามอัธยาศัย มีพื้นที่ให้กาง หลายจุดนะครับ แล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ สำหรับผมก็ขับรถตระเวนดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าเราจะเลือกกางจุดไหนดี มาสั่งอาหารครับตรงนี้
ฮะ รบกวนเขียนเกาเหลาให้ด้วยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เอาก๋วยเตี๋ยว เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กของเพื่อนนะคะ
โอเค มีนักท่องเที่ยวรออาหาร ครับแล้วเราก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อ ที่จะพักผ่อนตรงนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวมากางกันเยอะ ส่วนมากก็จะ มีเต็นท์แบบ บนหลังคารถ รถแบบรถนอนก็มีนะ ที่มาประกอบเองก็มี เต็นท์ใหญ่ๆ การมาพักอย่างนี้เราก็จะมี ตัวนี้นะครับที่ใช้ในการชาร์จโทรศัพท์ อินเวอร์เตอร์นะครับจำเป็นนะครับ แล้วก็มาคีบกับแบตเตอรี่ แล้วก็มาแปลงเป็นไฟบ้านนะฮะเป็นไฟ 220 โวลต์ ใช้เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วต่อพ่วงมาใช้ได้หลายตัวเลยฮะ ใช้กี่ตัวก็ได้ แต่เราปลั๊กมา มีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้ มาแบบมินินะครับ มาแบบมินิ